สวัสดีครับ เจี๊ยบชัยวัฒน์สิงหะกับรายการ Passion Pit นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน Rolling Culture ณ บริเวณ SHADE commune โครงการ A-Space สุขุมวิท ยี่สิบหก ครับ เอ่อ วันนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างด้วยกันทั้งสาย biker สาย chill และคอกาแฟ ได้ข่าวว่ามีกาแฟหลาย ๆ ชนิดทั่วโลกเนี่ยมาให้ลองกันชิมกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวตามกันมาครับ โอ้นี่ไงฮะ มีบูธกาแฟให้เรา อันนี้น่าจะเป็น slow bar ที่พี่ปู พี่ปูเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์พี่ปูกันด้วย กลับมาใหม่อีกทีหนึ่งเออณตอนนี้เดี๋ยวผมหาไกด์สักคนหนึ่งพาเดินรอบๆบริเวณงานกันดีกว่านะฮะอ๋อเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว น้องแบงค์สวัสดี
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว <laughs> เจอกันอีกแล้ว
วันนี้เรามาเดี๋ยวให้น้องแบงค์พาเป็นคนพาเราเดินรอบๆบริเวณนี้ว่า
ได้เลยครับ ก็แนะนำก่อนฮะ ผมซิตี้แบงค์นะฮะ จาก เอ เอส Harley นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งของเราก็คือสาขาเมโทรเนาะอยู่สุขุมวิทคือวันนี้เราถือว่าเป็น
อ่าฮะ
soft launch ละกัน เรามี
อ่าเป็นไง soft launch นะโอเค
เรามี space แห่งใหม่ที่เกิดขึ้นครับก็คือ SHADE Community SHADE Commune ก็คือ
SHADE Community Commune อ่าโอเคมันสะกดว่าไงเมื่อกี้พี่คิดแบบพี่สับสนนิดนึงว่า
SHADE Commune
SHADE commune SHADE Community หรือว่าเฉดอ่ายังไงนะ
อ่าก็คือจริงๆมันคือมันมาจาก community นี่แหละก็คือเราอยากทำให้ตรงนี้มันเป็น
อ่าฮะ
space สักที่หนึ่งที่
ครับ
รวบรวมคนไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่อ่ะบางคนอาจจะชอบสเก็ตบอร์ดบางคนอาจจะชอบ
อืม อืม อ๋อ โอเค
เซิร์ฟบางคนชอบมอเตอร์ไซค์บางคนชอบแฟชั่นบางคนชอบศิลปะ
อือฮึ โอเค
พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่เปิดกลางมาก
อืม
โดยมันอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหมแล้วก็เราก็จะมองว่าอะไรที่แบบเอ้ยเข้าถึงคนได้ง่ายสุดก็คือกาแฟ
ใช่ฮะ อืม อ๋อ
เราก็ใช้เหมือนแบบกาแฟเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าไง
โอเค
ปรับพื้นฐานของแต่ละคน คือเข้ามาปุ๊บ คุณอาจจะมาทานกาแฟแหละ
อืม
แต่สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มไปก็คือได้ community ได้คนที่มา
อย่างที่ผมเกริ่นไปนะฮะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ว่าวันนี้เราจะมีกาแฟจากทั่วโลกทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาให้เราชิมกัน เดี๋ยวลองดูครับ โอเค งั้นน้องแบงค์เริ่มเลย เราไปเดินกันตรงไหนกันก่อนดี
อ่า ก็จะมีนะในส่วนของโชว์รูมแหละ
อ่ะไปฮะ เราตามไปดูกันโชว์รูมกันไป
อ่าลองดูโชว์รูมมาเริ่มจากโชว์รูมก่อน ก็คือเข้ามานะฮะ เราก็เข้ามาปุ๊บอ่า
โอ้โหโอเคใช่ฮะ
เข้ามาทางด้านใน แล้วก็เราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์บริการฮะ แล้วก็จะมีสแกนวัดอุณหภูมิตรงนี้ อ่า
โอเคฮะ เรามาวัดอุณหภูมิก่อนนะฮะมาเลย
ใช่อันนี้ก็สามสิบหกจุดหก
โอเคฮะ
ก็
พร้อม
โดยทั่วไปนะฮะของโชว์รูมของเราก็จะมีส่วนบริการมีทั้งหมด
โอเค
อ่า มีทั้งรถใหม่
อือฮึ
อ่า part and accessory
ครับ
อ่า general merchandise แล้วก็ service ครับ
โอเค
ก็คือ
อืม
มีครบวงจร
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนโชว์รูมนี้เปิดเปิดมานานแค่ไหนแล้วนะครับ
อ่าประมาณอ่าถ้าพูดถึงเป็น เอ เอส เนี่ยจะประมาณ สอง ปีครับ
สองปีอืม
ใช่
ซึ่งโอ้โหถ้าอยู่กลางเมืองขนาดนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเราจะนัดรวมกันขี่รถเนี่ย ตรงนี้ผมว่าน่าจะเหมาะนะ สมมติว่าอาทิตย์เช้าๆเนี่ย เฮ้ย พี่อยากจะออกทริป เฮ้ย พี่บอกแบงค์แบงค์เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวพี่จะจัดทริปหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเราก็มา standby ตรง
ยินดีเลยครับ
อ๋อ เยี่ยมเลยฮะ เราได้อีกที่หนึ่งในการ hang out กันแล้วนะครับวันนี้
ใช่ ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ที่สำคัญและผมว่าดีมากๆเลยคือเรื่องการจอดรถ
อืมอืมอืม
คือไม่ต้องไปแย่งที่จอด คุณมีคุณมาคุณมีที่จอดแน่นอน ไม่ว่าจะคุณจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
คุณมาได้เลย
และที่สำคัญได้ข่าวว่าไม่ได้จำกัดแบรนด์นะฮะ รถยี่ห้ออะไร มอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร มาได้หมดนะครับ ตรงนี้ยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ ก็อยากให้เป็นหนึ่งใน Space สักที่หนึ่งเนาะ อย่าแบบอย่าพยายามมองว่าที่เนี่ยคือต้อนรับเฉพาะมอเตอร์ไซค์เราต้อนรับทุกสายจริงๆ
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ย่านใจกลางบางนาสุขุมวิทหรืออยู่สาทรอะไรเงี้ยมาแวะไม่อยากแบบออกไปนอกเมืองมาก
อืมอืมอืม
อยากแบบมีร้านกาแฟในเมืองสักที่หนึ่งแวะมาหาเราได้
โอเค เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้แอบกระซิบนะครับว่าเดี๋ยววันนี้น้องแบงค์จะอาจจะให้ผมลองรถรุ่นใหม่ด้วยโอ้โหผมก็แอบตื่นเต้นนิดนึงเนี่ยผมอยากลองด้วยอยู่แล้วเนี่ยแพนอเมริกาเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
อยากลองมานานแล้วล่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปลองกันนะครับมา
ของใหม่ ในส่วนของการ service นะครับ ก็ในส่วนของที่พี่เจี๊ยบบอกไปแล้วว่าคือ one stop service แล้วก็ใครบางคนที่แบบซื้อรถไปแล้ว อาจจะไม่ได้ซื้อกับเราก็ได้ แต่แบบอยาก
อ่าอันนี้รับเป็นไงฮะผมอยากรู้
ถ้าอยากเอาเข้ามา service เอามาเข้ามาได้ครับขอ
คือเราไม่มีเราไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อแม้ว่าคุณจะซื้อจากที่ไหนคุณมาสามารถมาที่นี่ได้โอเค
ไม่มีแบ่งแยกว่าคุณจะซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่ ใช่ รถจะเก่ารถจะใหม่
ไอ้รวมไปถึงปีรถปีเก่าแบบโชว์วงโชเวล
ขอ ใช่ เช็คได้มาเช็คก่อนได้ part บางอย่างยังสามารถหาได้อยู่
อ๋อโอ้ยอย่างนี้ถ้าเป็นแฟนอย่างผมเนี่ยฮะผมเป็นคนชอบรถเก่าฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดแบบผมพารถเก่ามา service ที่นี่เนี่ยโอ้โหผมคงไม่ต้องแบบต้องไปดิ้นรนหาอะไรเองอะนะครับน่าจะสบายเลยทีเดียว
ใช่ ก็อย่างพี่เจี๊ยบชอบรถเก่าใช่ไหมมันเคยมีเคสที่แบบว่าบางทีรถเก่าเนี่ยแล้วอุปกรณ์บางอย่างมันไซส์ไม่พอดีอ่ะมันทำให้รถเราเสียหาย
ใช่ใช่ใช่แค่บางทีน็อตบางตัวมันมันไม่มันไม่มันใช่มันไม่มันมัน
ไม่ใช่ของมันอ่ะ
ไม่ใช่ของมันเนี่ยบางทีถ้าเราใส่ไปมันมีเอฟเฟกต์กับเครื่องยนต์ด้วย
ใช่ ก็คือมาที่นี่ก็หายห่วงครับ ก็คือโดยช่างผู้ชำนาญการแล้วก็การอบรมที่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึง
ครับผม อืม
คือช่างทุกคนต้องผ่านการอบรมอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ เยี่ยมเลยฮะ
คือรับประกันได้เลยว่ารถคุณจะไม่ได้รับความเสียหาย หรือว่ามีการรับประกันที่ดีในการซ่อม
โอเคโอเคฮะตอนนี้เราก็มาชมศูนย์กันคร่าวๆก่อนนะครับว่าตอนนี้มีรถอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกครับเดี๋ยววันนี้ผมตื่นเต้นผมได้ไปลองรถด้วย ว้าว ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ต่อไป Shade Coffee ครับ
ดึง
ปึ๊บ
สไลด์พี่
สไลด์ฮะ อุ้ยโหดึงก็ผิดแล้ว โอเคฮะ ตามมาเลยฮะ
<laughs>
Shade Coffee ฮะ เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
อันนี้ โอ้โห เป็นของน่าสนใจเลยทีเดียว
อ่านอกจากนะฮะตรงนี้จะมีกาแฟแล้วเราจะมีเป็นเหมือน apparel ด้วย ก็เป็นพวกไฟแช็กผ้าเช็ดหน้า
อ่าฮะ อ๋อโอเค
ผ้าปิดปากแล้วก็เป็นเสื้อครับ
คือเรียกว่า fully service จริง ๆ นะฮะสำหรับคนที่มาชื่นชอบกาแฟ
ใช่อัน
เข้ามาถึงปุ๊บ อยากจะแบบว่าซื้อเสื้อผ้าแต่งตัว เราก็มีให้นะครับ
มาเลือกได้เลยครับ
จากเฉด
ก็ในส่วนของ Shade Coffee นะคะก็ผมพยายามบอกว่าที่เนี่ยคือ space หนึ่ง space เลย
อืม
นอกจากสินค้าแล้วก็ space แล้วอ่ะเรามีตัวเชื่อมคือกาแฟเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ากาแฟมีอะไรบ้าง
โอเค นั่นนั่นหมายความว่าคือไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็น biker นะฮะ คุณถึงจะต้องขี่รถมาเพื่อจะมาดื่มกาแฟที่ไม่จำเป็นนะครับ คุณจะขี่รถมาจะขับรถมา
จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้เลยครับ
จะนั่งรถไฟฟ้ามาคุณก็มาที่นี่ได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผม
โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่ปูจิรัตน์พรพนิชพันธ์นะครับ ที่แกเป็นคนดูแลที่นี่ แล้วก็เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง passion ของเขา แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราจะมาดูกันว่าพี่ปูเนี่ยมี inspiration มี passion ยังไงกับสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวให้พี่ปูเล่ากันให้ฟังกันครับอ่านี่ไงฮะ อยู่นี่เองพี่ปูอยู่นี่เอง สวัสดีครับพี่ปู สวัสดีครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกับพี่ปูกัน นั่งตรงไหนดีพี่ โอเคฮะ เรามาเจอพี่ปูแล้วฮะวันนี้พี่ปูจิรัตน์ครับผม โอเคพี่ปูครับ วันนี้ผมอยากจะมาถามคร่าวๆ วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับงานวันนี้ แล้วก็มันในภายในงานเนี้ยพี่มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ก็จริงๆ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์สร้าง space ขึ้นมา
ครับ
จากไอเดียของ เอ เอส นะครับ Harley
ครับผม ครับผม
แล้วก็เห็นคือผมก็ก็ทำงานผมไปส่วนหนึ่งนะเขาก็เห็นว่าผมพอจะมีเพื่อนฝูงมีไอเดียอะไรอย่างนี้ก็เลยมอบ
อือฮึ ครับ
space นี้ให้ผมทำ
อ๋อ หมายความว่า
ชื่อว่า ทั้งหมดนี้เลยครับตรงนี้แล้วก็เราเราเรียกว่า
ทั้งหมดนี้เลย อ๋อโอเคฮะ
SHADE commune
SHADE commune อืม
ก็คือสร้าง community นั่นแหละแล้วรู้สึกว่าอยากสร้าง
ครับผม
community ใหม่ๆขึ้นมาผมก็เริ่มต้นด้วย
อืม
passion คือผมชอบทำกาแฟ ผมก็เลยคิดว่า
อ๋อโอเค
ผมก็เลยเสนอไอเดียว่าผมอยากทำร้านกาแฟแล้วผมก็ทำกาแฟ drip นอกนั้นก็จริงๆแล้วอยากสร้างให้ space นี้เป็น เป็นของใครก็ได้ หมายถึงว่า
ครับ
อยากให้เป็นที่ของโอกาสว่า space มันก็ใหญ่พอสมควรนะ
อ่าฮะ
เอาของมาฝากขายก็ได้ ในร้านกาแฟผมทำกาแฟมาฝากขายก็ได้นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
เอ่อทำเสื้อผ้ามาฝากขายก็ได้
ครับโอเค
หรือว่ามาทำเวิร์กช็อปมาใช้
อืม
พื้นที่ทำ exhibition นะครับ
เออ
มาเปิดตัวอะไรก็ได้ คือเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยอยากให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของใครก็ได้ที่
ที่มี passion
ที่มีไอเดียใช่ที่มีไอเดียแล้วก็
ก็คือ space ตรงนี้เนี่ยสำหรับสำหรับเอ่อเปิดขึ้นมาเพื่อที่สำหรับคนที่มี passion เป็น passion อะไรก็ได้นะครับ สามารถจะมาปลดปล่อยกันณที่นี่นะครับ SHADE commune นะครับ
ครับ
โอเคครับพี่ปูต่อไปผมขอชิมกาแฟพี่ปูหน่อยดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
<laughs> ดีไหมฮะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้พี่ปูชงกาแฟให้เราดื่มกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ไป
งั้นตรงนี้นะ
โอเคครับได้เลยครับขออนุญาตครับอุ้ยหอมมาก
โอเคครับ หอม
โอเคฮะ หลาย ๆ ท่านน่ะอาจจะรู้จักพี่ปูจิรัตน์ในฐานะบกบริหารหนังสือลูเกอร์นะฮะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ปูมีอีกหนึ่ง passion ที่พี่ปูชอบ นั่นก็คือการชงกาแฟ และเป็นคนที่แบบว่าเป็น specialist ในเรื่องของกาแฟอย่างมาก ซึ่งผมเองเนี่ยผมเคยเคยให้พี่ปูชงกาแฟให้ดื่มเนี่ย เรียกว่าสุดยอดมากเลยครับ
กว่าจะได้สักแก้วหนึ่ง slow bar ครับ
slow bar จริงๆครับ โอเค อ่า นี่ครับผลผลิตจากพี่ปู ขอบคุณครับพี่ปูเดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะครับขออนุญาตชิมเลยนะครับ
ครับ เอาเลยครับ
โอ้โห มันใช่เลยอะฮะ มันใช่คือรสชาติที่ผมแบบ คือ อ่า เมื่อกี้นี้ผมเลือกไป มันมีกลิ่นของเนี่ยฮะ Orange Chocolate Cookie นี่เลยฮะ มันเป็นรสชาติของของของกาแฟนี่เลยถ้วยนี้ ต้องขอบคุณพี่ปูสำหรับกาแฟแก้วนี้ด้วยครับ มาครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับผมครับ ครับสวัสัดียินดีครับ
บ ขอบคุณครับ โอเคฮะ เราไปชมงานกันต่อ ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าน้องแบงค์เนี่ยจะพาผมลองรถ แต่ก่อนที่จะไปลองรถกัน เรามีอีกหนึ่งอุปกรณ์หนึ่งที่เขาเรียกว่า
Jump Start ครับ ก็คือ Jump Start เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบบางคนยังขี่รถไม่เป็นเลย ไม่รู้ว่าการปล่อยคลัตช์เป็นยังไง
อ่าฮะ
รถบางคันสูงไปไม่รู้ว่าเอ้ยกลัวล้มกลัวอะไร
อืม
อันเนี้ยคือเราจะล็อกให้อยู่นิ่งเลย
อืม
แต่ว่าคุณจะได้ feel ในการขับขี่อยู่คุณสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้
ก็ ก็คล้ายๆกับ เออเหมือนรถอยู่บน dyno อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่อารมณ์เหมือนรถเหมือน dyno
อ๋อโอเค เหมือนกับเอ่อในการที่จะมาแบบ test ว่ารถคันนี้แรงแค่ไหน แบบว่ามีอัตราเร่ง
รอบเครื่องเป็นยังไงสั่นประมาณไหนร้อนไหมมาลองที่นี่ได้เลย
โอเค น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ยังไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอยากจะมาลองมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะได้ลอง Harley Davidson Pan America ด้วยนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับ
ได้ เพราะว่าบางคนนะฮะ Pan America รถที่ค่อนข้างสูง
โอเค
บางคนจะแบบอุ๊ยกลัวว่าตัวเองได้ไหมมาลองบนนี้ได้เลยเหยียบได้เลยครับ
โอเค ลองเลยครับ
ก็ทั่วไปเลยครับพี่เจี๊ยบเหมือนเราขี่ทั่วไปเลยสตาร์ท
โอเค
ก็สตาร์ทตัวนี้
โอเคฮะ
ก็กำคลัตช์เข้าเกียร์ปกติเลยอันนี้ความเร็วสูงสุดให้อยู่ประมาณแปดสิบพอ
โอเค โอ้โหจอเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็หน้าจอเปลี่ยนสีเป็นอะไรได้หมดเลย อ่า
อันนี้คือฟังก์ชันมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับมาจากโรงงานเลย แล้วก็ touch screen touch screen อะไรได้หมดอ่าลองได้เลยครับกำคลัตช์ตบเกียร์ปกติเลย
โอเค อ่าครับ โอ้ว้าว สนุก โอ้โห อย่างมันเลยอ่ะ สนุกมากฮะ คือเอาจะเอาจริงๆคือมันมันก็ได้ feel ในการที่เราแบบว่าเหมือนแบบเราแบบสมมติ
เหมือนอะไรเหมือนโรงเรียนปรับพื้นฐานเอาไว้ง่ายหัดกำคลัตช์หัดปล่อยคลัตช์แล้วก็รู้ว่าการลิ้นคันเร่งเป็นยังไง
อ๋อ ไม่เออ พี่ว่าพี่ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าคนแบบคนอาจจะแบบลองหัดขี่เนี่ยมาลองอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็ได้มันก็ได้
มาลองอย่างนี้ดีกว่า
feel นะ
ใช่เพราะว่าผมมองว่าผมเองผมก็เป็นคนเป็นคนขี่รถมีคลัตช์ไม่เป็นสิ่งแรกที่ทำได้คือเพื่อนต้องคอยประคองแต่อันเนี้ยผมหัดปล่อยคลัตช์แล้วผมรู้ได้เลยว่าคลัตช์ปล่อยยังไง
อ่า อ่า จังหวะคลัชจังหวะแบบว่าเอออะไรยังไงใช่ไหม
การเดินคันเร่งต้องทำยังไงผมว่าอันเนี้ยเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีมากสำหรับคนที่แบบอยากจะมาลองขี่รถมีคลัตช์นะหรือว่าจะไปลองฮาร์ลีย์
อ๋อ โอเคฮะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะขับขี่รถยังไงไม่ว่าคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์ยังไง สิ่งที่แนะนำนะครับสำหรับ biker และผมเองก็เป็นเป็นสายมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะ หมวกกันน็อกต้องมีครับถุงมือต้องใส่ครับ รองเท้าอย่างน้อยขอให้เป็นรองเท้าผ้าใบอย่างน้อยนะฮะไม่ใช่รองเท้าแตะนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่จะช่วยให้ คุณแบบว่าขับขี่ไปได้แบบว่ามีความ
นานๆปลอดภัยแล้วก็ happy กับการขี่มอเตอร์ไซค์
ปลอดภัย ใช่ครับถูกต้องครับถ้าสำหรับถ้าถามผมสำหรับถาม biker ถาม biker อย่างแบงค์ biker อย่างผม หมวกกันน็อกต้องมีครับหมวก ถุงมือรองเท้าสำคัญครับอย่าลืมเลยนะครับ ไปครับไปลองรถกันต่อโอเคครับเมื่อกี้เราลอง
ไป
jump start กันมาแล้วคราวนี้นะครับตื่นเต้นเราไปลองของจริงกันครับ รถแบบเดียวกันสเปคเดียวกันแต่เป็นของจริงครับคราวนี้ไปครับ ตอนนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยฮะเราไปลองของจริงกันครับ แพนอเมริกาครับ
ก็เดี๋ยวนี้เลยครับวิ่งวนเป็นสี่เหลี่ยม
โอเค
ได้เลยอยากลองเท่าไหร่กี่รอบก็ได้ได้เลยพี่เจี๊ยบตามไปครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ ว้าว แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแบงค์นะครับ แล้วก็ทาง เอ เอส Metro นะครับ ที่มาให้เราได้แบบว่าได้ลองรถกันในวันนี้โอ้ยผมรู้สึกว่า อยากจะขี่รถขึ้นมาทันทีเลยครับ
<laughs> ก็วันหน้าฟ้าใหม่ฮะ ถ้านึกอยากจะลองขี่ฮาร์เลย์อยากมาทานกาแฟก็ขอฝาก เอ เอส Metro แล้วก็ SHADE commune ไว้ด้วยครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมาก
โอเคครับและและทางรายการของเรานะครับ Passion Pit นะครับ อย่าลืมติดตามทางช่อง Infinite Media ของเรานะครับ และต่อต่อไปเราจะมาดูกันว่าผมจะพาไปเที่ยวไหนกันนะครับ